ถามถึงพี่เต้นกันก่อนแล้วกันนะครับว่าการที่นำรายการอีเต้ยอีจันจากแพลตฟอร์มออนไลน์ซึ่งถ้าถามว่าได้รับความนิยมขนาดไหนเนี่ยผมลองเข้าไปดูและผมได้มีโอกาสไปติดตามถือว่าเป็นรายการที่ได้รับความนิยมอย่างมากรับประกันแล้วก็ได้รับการ confirm จากยอดวิว
อืม
แต่ละ อี พี ไม่ต่ำกว่าล้านเลยครับพี่เต้นการนำจากออนไลน์สู่แพลตฟอร์มทีวีครั้งนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับพี่
จริงๆก็มีการพูดคุยกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทีมอีจันเนี่ยก็มีโอกาสผลิตรายการอื่นๆให้นะครับก็คือแฟ้มสืบสวนนะก็เคยเคยคลุกคลีกันอยู่กับทีมงานบางท่านแล้วทาง ทีมอสมทก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับเพจอีจันนะครับอีเต้ยอีจันก็เอ๊ะ เฮ้ยเราอย่างไปดูอย่างที่ดรีมบอกไว้ว่าแต่ละ อี พี เนี่ยยอดวิวเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ
ใช่
นะครับคือการเข้าถึงเนี่ย ก็ถือว่า ในระดับออนไลน์เนี่ยถือว่าสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเพราะไอ้ยอดวิวเนี่ยไม่เท่าไหร่ไอ้เนื้อหาเนี่ย เราลองไปดูเพราะเดี๋ยวนี้ก็ต้องยอมรับว่าในออนไลน์เนี่ยบางทีมันมีการ ตีหัวเข้าบ้านมีการปั่นมีการเขี่ยมีการใช้เทคนิคต่างๆมีการบูสต์มีการอะไรอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่พอลงไปดูในเนื้อหาปุ๊บเนี่ยให้มันสอดคล้องนะครับกับแนวของช่องเก้ากดสามสิบของเรานะครับเพราะเราเนี่ยจริงๆเนี่ยวันที่เก้าเมษายนนี้นะพี่จันครบเจ็ดสิบเอ็ดปี
ครับ
อยู่มานานตั้งแต่โทรทัศน์ช่องแรกแล้วเนื้อหาที่แบบนี้เราถือว่าโทรทัศน์ช่องเก้าเนี่ยเป็นเป็นเพื่อนที่อยู่กับคุณผู้ชมวางใจได้เวลามีอะไรเปิดขึ้นมาเนี่ยกดสามสิบมาดูที่ช่องเก้าเนี่ยเออมันเป็นที่พึ่งได้ เพจอีเต้ยอีจันหรือว่ารายการอีเต้ยอีจันเนี่ยเป็นที่พึ่ง อีกที่พึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับของคนที่ใช้คำว่าบางทีมันไม่รู้มันจะเจอหรือเปล่ามันเลยเป็นที่มาของคำว่าปาฏิหาริย์แห่งรักเนี่ย ที่พลัดพรากเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นหลายคนบอกแหมเดี๋ยวดูไปเดี๋ยวก็เจอเออแต่เจอแบบไหนอันนี้สำคัญนะครับคนที่พลัดพรากจากกันไปหรือจะไม่เจอจะด้วยเหตุผลอะไรหรือบางครั้งเนี่ย บางครั้งที่เผยแพร่ไปแล้วเนี่ย เหมือนจะเจอจะเจอ เจอแล้วนะทั้งสองฝ่ายนะดรีม ปรากฏว่า ในที่สุดแล้ว ทั้งสองคนไม่ได้อยากเจอกันก็มีมันมีเรื่องที่มันพลิกพลิกเงี้ยสมมติ คนรักที่หายไป ปรากฏว่าไปตามหาทีมอีเต้ยอีจันเขาไปตามหาจนเจอแล้ว อีกฝ่ายนึงบอกว่า โอเคก็รู้ว่ารักอ่ะแต่ไม่เจอได้ไหมอ่ะ ก็มีเพราะฉะนั้นเรื่องเนี่ยเวลาดูไปในคอนเทนต์เรื่อยๆเนี่ยมัน มันหักมุมไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ดูไปแล้วก็เจอ happy ending จบเจอ happy ending จบมันไม่ใช่แบบนั้นทำให้เราเลยตัดสินใจทีมงานช่องเก้ากดสามสิบเนี่ยก็เลยพูดคุยกันว่า ไอ้คอนเทนต์แบบนี้เนี่ยน่าจะตรงกลุ่มเป้าหมายของทางช่องเก้ากดสามสิบของเราที่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ชมนะครับก็อยู่กันมาตลอดแบบนี้แล้วก็ทีมงานเนี่ยถามว่าจากออนไลน์สู่ออนแอร์เนี่ยเชื่อว่าทีมนี้เนี่ยดูตัวอย่างกันมาดูเทปบางส่วนที่ได้ออกอากาศไปแล้วหรือเผยแพร่มาแล้วเนี่ยเราก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับและอย่างที่บอกว่าวันเสาร์อาทิตย์ของเราเนี่ยจริงๆมาตั้งแต่คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์นะครับตั้งแต่รายการคุณรีมเขาเนี่ย
ครับ
นะ target เนี่ยชาวบ้านมาเลยนะฮะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็มีรายการอื่นๆที่เป็นแนวเนี้ยแล้วมาบ่ายสองต่อเนื่องด้วยอีเต้ยอีจันเนี่ยเชื่อว่าช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่เข้มแข็งเรียกว่ามาเติมเต็มให้กับช่องเก้ากดสามสิบของเราครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า